ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ทักษิณโชว์แข็งแรงพลังเชื่อมั่นเศรษฐายิ่งทรุดนะครับกรมกรมคุกโรงพยาบาลตำรวจหนาวหนาวร้อนร้อนก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้ตามที่เราทราบนะครับว่าคุณทักษิณเองนะครับได้รับการพักโทษอยู่นะครับคุณทักษิณยังเป็นนักโทษแต่ได้รับการพักโทษอยู่ตอนนี้นะครับก็ได้มีออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่ไปเยี่ยมญาติจะเยี่ยมบรรพบุรุษอะไรก็ว่าไปและล่าสุดได้ข่าวว่ามีการเดินทางนะครับเข้าไปที่พรรคเพื่อไทยนะครับก็คือเข้าไปพบปะนะครับก็ยังเป็นเรื่องปกตินะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าหลังจากนี้นะครับการที่เดินทางมาของคุณทักษิณเองนะครับแล้วก็การที่คุณทักษิณออกมาโชว์ฟิตความแข็งแรงเนี่ยนะครับจะมีอะไรตามมาที่แน่ๆต้องมีอะไรตามมาอย่างแน่นอนและนะครับที่สำคัญวันที่สามที่สี่เมษายนนี้การอภิปรายนะครับ อภิปรายไม่ไว้วางใจแบบไม่ลงมติในสภาผมว่าเรื่องนี้เดือดแน่นอนและเรื่องนี้เป็นประเด็นแน่นอนเพราะล่าสุดนะครับที่ผ่านมาก็มีการตั้งกระทู้ถามสดของคุณรังสิมันต์โรมและมีการประท้วงกันซึ่งแน่นอนการตั้งกระทู้ถามสดมันไม่สามารถถามอะไรได้อย่างมากแต่การอภิปรายนะครับผมว่าเข้มข้นแน่มันแน่ร้อนแน่และเรื่องนี้นะครับประเด็นทางการเมืองเรื่องนี้คงไม่ได้จบง่ายๆและคงไม่ได้หยุดง่ายๆประเด็นทางการเมืองต้องร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆและเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างแน่นอนกับเหตุการณ์นี้ อย่างที่บอกว่านะครับมุมมองหลายๆคนก็มองได้หลายๆมุมหลายๆต่างๆหลายๆคนก็มองว่าเอ๊ะที่คุณทักษิณต้องออกมาแบบนี้เพราะว่านะครับพรรคเพื่อไทยเนี่ยกำลังจะแตกหรือเปล่าเพราะว่าก็มีข้อมูลข่าวมานะครับว่ามีนะครับกลุ่มของคนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยไปพบนะครับกับบิ๊กป้อมนะครับที่สนามไดครอปนะครับสนามกอล์ฟแห่งหนึ่งนะครับอันนี้ไม่รู้เป็นข่าวจริงหรือเปล่านะครับแต่เป็นข้อมูลที่ออกมาซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าปล่อยเอาไว้นะครับแบบนี้นะครับพรรคเพื่อไทยอาจจะแตกก็ได้แต่การที่มาของคุณทักษิณและการที่เข้าไปพูดคุณทักษิณเพื่อกระชับเรื่องของการแตกแยกหรือเปล่าหรือเพื่อจะอะไรหรือเปล่าอันนี้ก็คงว่ากันไปแต่ก็อย่างที่บอกว่ามันก็เป็นคำถามนะครับและที่สำคัญตอนนี้รู้สึกว่าคนนะครับที่หนีออกไปที่ต่างประเทศที่ลี้ภัยอะไรเงี้ยก็ได้ทยอยกันกลับเข้ามาซึ่งแน่นอนครับว่าสังคมนะครับจะเริ่มการแตกแยกอีกหรือเปล่าจะไอ้นี่อีกหรือเปล่าแล้วสุดท้ายมันจะเป็นไงแล้วความสงบสุขจะเกิดขึ้นไหมนะครับก็ต้องบอกก่อนตราบใด ที่กระบวนการยุติธรรม ยังไม่ยุติธรรมขบวนการของกฎหมายไม่เป็นไปตามกฎหมายนะครับที่กำหนดนะครับเงื่อนไขของกฎหมายโดนพลิกแพลงได้โดนแทรกแซงได้โดนอะไรได้อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าแน่นอนครับว่ามันจะมาสะท้อนออกมาเรื่อยๆเปิดออกมาเรื่อยๆเปิดออกมาเรื่อยสุดท้ายแล้วนะครับมันจะเป็นพลังที่เปลี่ยนแปลงได้หมดทุกอย่างประชาชนเริ่มเข้าใจเพิ่มมากขึ้นประชาชนเริ่มรู้เริ่มเห็นเพิ่มมากขึ้นประชาชนเริ่มที่จะเข้ามานะครับวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์ในเรื่องนี้เข้ามาตั้งคำถามในเรื่องนี้เพิ่มมากขึ้นก็ต้องว่ากันไปนะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้แต่ละคนมีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ในมุมของตัวเองมีสิทธิ์ที่จะวิเคราะห์ในมุมของตัวเองชอบหรือไม่ชอบก็เป็นสิทธิ์ที่คุณจะเลือกที่จะฟังหรือไม่ฟังเท่านั้นเองครับวันนี้ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะนะครับวิพากษ์วิจารณ์มีสิทธิ์ที่จะวิเคราะห์ในมุมของตัวเองและย้ำนะครับว่าช่องผมนะครับไม่ต้องมาบอกว่าให้ช่องผมนะเป็นกลางเพราะผมไม่เป็นกลางผมยืนยัน หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าผมไม่เป็นกลาง แต่คุณจะบอกว่าผมเนี่ยเอียงไปข้างใครเอียงไปข้างใครเอียงไปข้างใครอันนี้แล้วแต่คุณแต่ผมยืนยันชัดเจนผมเอียงที่ตัวผมเองผมวิเคราะห์ในมุมของผม ผมวิเคราะห์ในความคิดของผมและผมก็ไม่ได้บอกให้คุณเชื่อความคิดผมแต่ผมใช้สิทธิ์ในการที่จะนำเสนอนะครับโดยช่องก็เป็นช่องของผมผมสร้างขึ้นมาเองนะครับอะไรขึ้นมาเองและผมก็ทำตามกฎของช่องทุกอย่างนะครับในการที่จะเอาแนวคิดของตัวเองนะครับออกมาพูดออกมานำเสนอมาทำคลิปซึ่งแน่นอนครับทุกคนก็มีสิทธิ์ทำได้ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวทุกคนก็มีสิทธิ์ทำได้นะครับแต่คำถามคือนะครับอย่าบอกให้ผมทำอย่างนั้นอย่าบอกให้ผมทำอย่างนี้เพราะผมทำในสิ่งที่ผมอยากทำผมไม่ได้ทำในสิ่งที่คนอื่นอยากให้ผมทำถ้าคุณอยากนะครับให้ผมทำอะไรผมว่าคุณไปทำเองนะครับจะง่ายกว่าเพราะคุณก็น่าจะมีสมองเหมือนผมมีสองมือเหมือนผมมีสติปัญญาเหมือนผมสามารถเปิดช่องได้เหมือนกับผมทำได้ทุกอย่างนอกจากคุณไม่มีปัญญาคุณไม่มีความสามารถและคุณมันกระจอกเองนะครับที่ไม่สามารถทำได้ แล้วมาบอกให้คนอื่นเขาทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ผมว่าวันนี้คุณกลับไปนอนอยู่บ้านดูดนมนอนอยู่บ้านจะดีกว่าครับทักษิณโชว์แข็งแรงนะครับพลังเชื่อมั่นเศรษฐายิ่งทรุดกรมคุกโรงพยาบาลตำรวจหนาวหนาวร้อนร้อน จตุพรคาดพลังสุขภาพทักษิณเนี่ยวัดอุณหภูมิอาการนายกได้ค่อนข้างชัดเจนยิ่งโชว์ความแข็งแรงขุมพลังเชื่อมั่นของนายเศรษฐายิ่งทรุดขณะที่กรมคุกโรงพยาบาลตำรวจย่อมวิกฤตหนาวหนาวร้อนร้อนนะครับลาวนะครับ หนาวหนาวร้อนร้อนลาวเรียวแรงอ่อนยวบนะครับยี่สิบเจ็ดมีนาคมสองห้าหกเจ็ดนายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน เฟซบุ๊กไลฟ์ว่าการเคลื่อนไหวของนายทักษิณชินวัตรเนี่ยแบบไร้ปัญหาสุขภาพตามกล่าวอ้างเมื่อนอนชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจย่อมเป็นปฏิกิริยาสะท้อนกลับทำให้กรมราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจอ่อนยวบขั้นวิกฤตทันทีนายจตุพรกล่าวว่าการปรากฏตัวด้วยสภาพร่างกายแข็งแรงเป็นปกติของทักษิณตั้งแต่เดินสายเชียงใหม่ไปตัดผมที่สีลมแล้วมาถึงการเข้าเยี่ยมพรรคเพื่อไทยจึงสะท้อนถึงวิกฤตตำแหน่งนายกของนายเศรษฐาทวีสินด้วย เมื่อทักษิณออกจากโรงพยาบาลตำรวจไม่กี่วันยิ่งแสดงสุขภาพนะครับแข็งแรงมากสภาพตรงกันข้ามกับกรมราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจที่ยิ่งทรุดนะครับลงมากเท่านั้นเท่านั้น ดังนั้นการจัดดังนั้นการออกจากโรงพยาบาลตำรวจจึงทำให้หายจากอาการเจ็บป่วยโดยฉับพลันนะครับถ้ายังนอนรักษาตัวหกเดือนก็ยิ่งป่วยวิกฤตไปเรื่อยๆ รวมรวมทั้งกล่าวว่าการปรากฏตัวของนายทักษิณอย่างชิวๆนั้นมีการประเมินว่าพร้อมที่จะนะครับเข้าสู่เส้นทางทางการเมืองและวางแผนปฏิบัติการตามดีลที่ตกลงกันไว้หรือไม่แต่การต้องนะครับ แต่การต้องโทษคดีทุจริตถูกตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิตยังเป็นอุปสรรคขวางอยู่ดังนั้นการนิรโทษกรรมออกมาแก้ไขให้ใหม่จึงจะมีสิทธิ์นะครับแสดงบทบาททางการเมืองด้วยตนเองอย่างเต็มที่ส่วนการต่อสู้กับพรรคก้าวไกลนั้นจตุนายจตุพรกล่าวว่าขณะนี้ไม่ใช่เรื่องของการต่อสู้หรือไม่เพราะพรรคก้าวไกลจะถูกยุบพรรคและกรรมการบริหารพรรคจะโดนตัดสิทธิทางการเมืองสิบปีและประมาณยี่สิบหกคนเข้าข่ายถูกข้อหาผิดจริยธรรมร้ายแรงอาจโดนโทษหนักนะครับถึงขั้นตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิตดังนั้นจึงจำเป็นไม่ต้องให้ทักษิณมาต่อสู้ เพราะยิ่งสู้ด้วยสภาพแข็งแรงกับสะท้อนถึงอาการเจ็บป่วยนะครับนอนโรงพยาบาลหกเดือนเป็นการโกหกเล่นละครหลอกประชาชนเท่านั้นนายจตุพรกล่าวถึงโครงการดิจิตอลวอลเล็ตว่านายเศรษฐาแสดงความไม่พอใจชัดเจนเมื่อถูกถามความคืบหน้าจากเงินหมื่นให้กับประชาชนตามสัญญาที่ได้หาเสียงเอาไว้แต่ถูกเลื่อนมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยนายนะครับจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังแถลงจะนะครับเริ่มแจกเงินเดือนปลายปีสองห้าหกเจ็ดเลื่อนออกไปจากที่เคยสัญญาจะแจ้งในพฤษภานี้นะครับอีกทั้งรายละเอียดต้องการ รอการประชุมของคณะกรรมการชุดใหญ่ชี้แจงเองส่วนเงินที่มาแจกนั้นยังไม่รู้ว่าจะเป็นเงินกู้หรือเงินมาจากไหนกันแน่เมื่อถูกถามนายกก็มีสีหน้าฉุนเฉียวชัดเจนโดยให้รอคณะกรรมการชุดใหญ่ชี้แจงเองในวันที่สิบเมษายนการออกอาการไม่พอใจของนายกรัฐมนตรีย่อมเกิดจากความเครียดที่สัญญากับประชาชนแล้วทำไม่ได้หลายเรื่องตบัดสัตว์และการจับมือกับการตั้งรัฐบาลข้ามขั้วและจะมาเลื่อนแจกเงินดิจิตอลอีกนะครับแล้วงบประมาณปีหกเจ็ดก็ไม่ได้ใช้สักบาทสำร้ายทักษิณก็มีปาฏิหาริย์สุขภาพแข็งแรงรวดเร็วนายกนายกรัฐมนตรีย่อมอารมณ์เครียดเป็นธรรมดานายจตุพรกล่าวว่าวันที่สิบเมษายนอัยการสูงสุดนัดทักษิณไปฟังคำสั่งฟ้องคดีมาตราหนึ่งสองหรือไม่ซึ่งจะมีทางเหลือคือสองแบบคือเลื่อนฟังคำสั่งคดีออกไปก่อนหรือส่งฟ้องตามอัยการคนเดิมดำเนินการเอาไว้ โดยสัญญาณทางการเมืองนะครับการประชุมของคณะกรรมการชุดใหญ่ตัดสินดิจิตอลวอลเล็ตจึงถูกเตรียมการเอาไว้ ชนกันนะครับซึ่งไม่ใช่เหตุบังเอิญเลยแต่เหตุผลเช่นใดคงต้องเฝ้าจับตาดูจะสะเทือนถึงวาระตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของนายเศรษฐาจะสิ้นสุดหรือไม่นายจตุพรกล่าวนะครับก็ต้องบอกอันนี้เป็นการวิเคราะห์นะครับข้อมูลของคุณจตุพรตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้คุณจตุพรเองนะครับก็มาวิเคราะห์ในเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ต่างๆอะไรที่เกิดขึ้นซึ่งแน่นอนครับก็มีทั้งคนที่ชอบคุณจตุพรและคนที่ไม่ชอบคุณจตุพรแต่ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้จะชอบหรือไม่ชอบคุณจตุพรเองก็ไม่คงไม่ได้ซีเรียสอะไรและคุณจตุพรเองก็ไม่ได้สนใจก็ทำรายการของตัวเองไปจัดรายการของตัวเองไปวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ไปคนชอบก็ฟังคนไม่ชอบก็ฟังอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ ที่หลายๆคนทำซึ่งผมเองก็ทำแบบนั้นครับก็คือผมก็อยากจะหยิบเรื่องไหนมาวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์นำเสนอผมก็ทำนะครับส่วนใครไม่ชอบก็แล้วแต่จะชอบหรือไม่ชอบผมบังคับใครไม่ได้ถูกต้องไหมแต่ถ้าวันนี้วันนี้ถ้าเกิดว่าคุณมาเม้นนะครับคุณมาเม้นในสิ่งที่ไม่ดีผมก็อาจจะบล็อกคุณออกไปเลยหรือไม่ก็อาจจะลบเม้นนั้นทิ้งและถ้าเกิดเม้นคุณหายไปเม้นคุณไม่มีคุณไม่ต้องมาถามนะครับว่าเอ๊ะทำไมนะครับอ่าลบเม้นอะไรเงี้ยสิทธิ์ง่ายๆเลยผมตอบขี้เกียจไปตอบคำถามอื่นๆเพราะอย่างที่บอกว่า ผมไม่สามารถอธิบายอะไรให้ควายเข้าใจได้นะครับเพราะคำตอบง่ายๆนะครับถ้าเกิดคุณไม่ได้โง่กว่าควายคุณก็คงจะเข้าใจว่าช่องนี้เป็นช่องผม ผมมีสิทธิ์เต็มที่ที่จะทำอะไรก็ได้ จะลบเม้นไหนก็ได้นะครับจะบล็อกใครก็ได้นะครับ หรือจะให้เม้นกดถูกใจเม้นไหนก็ได้ผมสามารถทำได้หมดเพราะมันเป็นช่องของผมคิดง่ายๆนะครับผมจะทำอะไรก็ได้ในช่องผม ลบเม้นไหนก็ได้นะครับลบเม้นไหนก็ได้นะครับหรือจะปิดกั้นเม้นไหนก็ได้หรือจะปิดกั้นใครก็ได้มันเป็นสิทธิของผมทำได้ง่ายๆแค่นี้เองเพราะถ้าคุณไม่โง่กว่าควายคุณก็คงจะเข้าใจได้นอกจากคนที่โง่กว่าควายเท่านั้นถึงจะไม่เข้าใจฝากเอาไว้ด้วยครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคลิปหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ